ไปดูในเรื่องของการเตรียมเปิดศูนย์พักคอย CI กันบ้างนะครับ โดยที่จังหวัดนนทบุรีครับคุณผู้ชมก็มีการเตรียมนะครับที่จะเปิดเพิ่มอีก 6 แห่งด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มจำนวนเตียงรองรับผู้ติดเชื้อโควิด -19 นายทศพลเผื่อนอุดมนะครับปลัดจังหวัดนนทบุรีได้มีการลงพื้นที่ตรวจความพร้อม เปิดศูนย์พักคอย CI เพิ่มอีก 6 แห่ง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน ขณะนี้นะครับจำนวนผู้ติดเชื้อก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจังหวัดนนทบุรีครับก็มีการเตรียมความพร้อมรับผู้ป่วย และเปิดรับได้ทันทีสำหรับเตียงรักษาผู้ป่วยโควิด -19 นะครับมีเตียงรองรับผู้ป่วยทั้งหมด6 อำเภอจำนวน 1,104 เตียง ใช้รองรับผู้ป่วยไปแล้ว 670 เตียง คิดเป็นร้อยละ 60.69 ยังคงเหลืออีก 434 เตียงนะครับ คิดเป็นร้อยละ 39.31 แล้วก็จะมีการเปิดสถานที่รับรอง Community Isolation เพิ่มอีก 457 เตียง ก็คือจะเปิดในวันที่ 7 มีนาคม 2565 ซึ่งปัจจุบันนะครับสถานที่รองรับ CI ในจังหวัดนนทบุรี ก็มีการเปิดแล้วจำนวน 14 แห่ง ส่วนที่จะเปิดเพิ่มเพื่อรองรับผู้ป่วยอีก 457 เตียง นั่นก็คือที่อาคารกีฬาอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลลำโพนะครับ แล้วก็อาคารอเนกประสงค์ของเทศบาลเมืองบางแม่นางนะครับ แล้วก็อาคารของโรงเรียนนนท์ประสิทธิ์วิทยา เขตเทศบาลเมืองบางบัวทอง อาคารจัดเก็บภาษีวายุพักษ์อาคารที่ทำการหลังเก่าของเทศบาลตำบลบางพลับ และอาคารที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลอ้อมเกร็ด นอกจากการเพิ่มความสามารถในการรองรับผู้ป่วยแล้วนะครับก็ยังมีการเพิ่มช่องทางให้ผู้ป่วย สามารถเข้าสู่ระบบการรักษาให้เร็วที่สุด ก็คือสายด่วน 1669 และหากมีการแพร่ระบาดเพิ่มสูงขึ้นอีก จังหวัดนนทบุรีครับก็พร้อมที่จะขยายศักยภาพของเตียง ให้รองรับได้อย่างเพียงพอมากที่สุด และจัดหายารักษาอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วยในโรงพยาบาล แล้วก็ที่รักษาในระบบ Home Isolation ก็ยังคงต้องประเมินสถานการณ์อยู่เสมอ เพื่อให้รับมือได้ทันท่วงทีหากมีการแพร่ระบาดที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นครับ